บคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กราบครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อประเสริฐนะคะ รัตนโชเต ชื่อทางธรรมว่ามั่นล่มศีล อายุ 68 ปี เป็นจิตอาสาสวนป่านาบุญ2 อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช แต่เป็นคนจังหวัดสงขลาหาดใหญ่ค่ะ เป็น นักศึกษาวิทยาลัยชุมชนรุ่นที่2ค่ะ วันนี้จะมาสอบ ในมาเล่าในเรื่องที่ว่าเปลี่ยนความคิดชีวิตเปลี่ยนค่ะ คือสมัยก่อนนี่ค่ะ ตัวเองเนี่ยจะมีกิเลสมากนะคะ กิเลสเรื่อง เอาเรื่องที่ว่าคิดว่าตัวเองมีความสุขนะคะ ตอนนั้นคือชอบท่องเที่ยว ชอบไปเที่ยวมากๆเลยค่ะ มีเวลาว่างก็เที่ยว ไปหลายๆที่ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ และตอนจริงๆแล้วในความสุขที่เราว่าเราได้ไปอะน่ะ จริงๆมันเป็นทุกข์นะคะ เราไหนจะต้องหาคิดว่าเอ๊ะจะเตรียมอะไร จะเตรียมกระเป๋า เตรียมเสื้อผ้า เอ๊ะ คือเอ๊ะเพื่อนเราหาเพื่อนเพื่อนที่ถูกใจไหมที่ไปด้วยกัน จริงๆเรื่องนั้นเป็นทุกข์ แต่ว่าใจเราเนี่ย ไปเที่ยวเราว่ามีความสุข แต่มันก็แฝงในความทุกข์ อยู่นะคะ พอไปหลายๆที่เราก็เป็นคนที่ชอบธรรมชาติ เที่ยวที่อันตรายก็ไป ที่สวยงามก็ไป โดยที่ไม่ได้คิดว่า เราจะอันตรายอ่ะ รู้ว่าอันตราย ลอดถามลอดขึ้นภูเขาขึ้นห้วยนี่ ขึ้นห้วยลงเขา ลงถ้ำเนี่ยชอบมากเลย จริงๆแล้วเป็นที่เที่ยวอันตราย ขณะที่เข้าไปก็คิดถึงอันตรายนะคะ แต่รู้สึกว่ามันสนุกมันโลดโผนในชีวิตของเรา โดยที่เราไม่ได้นึกว่า เป็นทุกข์ แต่จริงๆทุกข์เข้าไปนี่กลัวว่าขนาดเข้าไปในถ้ำน้ำตกไหลมา น้ำผ่านแล้วก็ไปเที่ยวแล้วก็สนุก แต่ใจมันก็คิดเออตายนี่ถ้าน้ำมันจมในถ้ำนี่เราไม่ตายเหรอ ก็คิดไม่เป็นไรสุข ทีหลังก็มา นั่นคือเป็นความสุขที่แฝงด้วยความทุกข์ในขณะนั้นที่เราว่าเป็นสุขอะค่ะ ตอนหลังก็ได้มาเปลี่ยน หลังจากเที่ยวเที่ยวพอประมาณแล้ว เงินก็ต้องเสีย งบประมาณก็ต้องเสียนะคะ เสียไปทุกอย่างหลายที่ ด้วยความที่เราอยากได้ความสุขนะเวลานั้นได้ดังใจ นั่นคือกิเลสของเราที่สะสมมา โดยที่เราไม่รู้ว่านั่นคือกิเลส นั่นคือเราจะคิดว่านั่นคือความสุขที่เราได้ไป ได้ไปแต่ละที่มานึกภาพย้อนหลังโอ้เราถ่ายรูปมาเป็นตู้ตู้แล้วเราที่ถ่ายทำไม แล้วมานั่งดูแล้วก็เสียเวลาเงินเสียไปเท่าไหร่ สมัยก่อนมันแพงใช่ไหมค่าถ่ายรูปไปไม่รู้กี่ม้วนกี่ละเอามาเป็นตู้ตู้แล้วมาซื้อตู้ใส่รูปภาพอีก มันก็ <laughs> เก็บเสื้อผ้าแล้วมีความสุขมากตอนนั้นแต่หลังจากที่ว่า หลังจาก ปี 60 มาแล้วนะคะหลังปี 60 ก็ ร่างกายก็มีปัญหา นิดหน่อย คือกระดูกทับเส้นมันเป็นมานานแล้วแหละ แต่ว่าเราก็ มาเข้าค่าย เคยเข้าค่ายมาก่อนหน้านั้นครั้งนึงแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ตามอะไร มากแค่ปฏิบัติมา พอตอนหลังมาเข้าค่ายหลายๆครั้งอาจารย์บอกว่าการท่องเที่ยวคือการท่องทุกข์กิเลส หัวหน้ารู้จริงนะเราไปเนี่ยเรามีความสุขแต่ใจก็ถ้ารถกลับเร็วเราก็ถ้ารถชนนี่เราไม่เป็นอะไรมันแฝงในความทุกข์ทั้งนั้นเลย แต่เราก็สุขที่ได้ไปขอให้ได้ไปทีนี้พอมาเปลี่ยนความคิดนั้นได้ว่าอ๋อเราก็พอประมาณแล้วนะ เราก็เปลี่ยนว่าอายุหนึ่งอายุเราก็มากแต่ตอนนั้นเราก็แฝงอีกอย่างนะถ้าเราไม่เที่ยวตอนเราแข็ง แรงไม่เที่ยวต่อไปข้างหน้าเราไม่มีลูกไม่มีใครพาเที่ยวเราต้องเที่ยวตอนนี้อ่ะตอนนั้นอ่ะเอาสุขๆไปเลยให้สุดๆไปเลยอ่ะ แล้วก็ตอนหลังก็มากลับมาคิดได้ว่าหลายๆเรื่องที่เราทำไปอ่ะมันไม่ใช่สุขที่แท้จริงนะคะเราก็หันมาพอหันมาฟังทางธรรมะอาจารย์เรื่องการท่องเที่ยวแล้วก็มาเข้าหมู่มิตรมาสร้างกุศลเพราะตอนนั้นเรารู้สึกว่า เราไม่ได้สร้างเราเหมือนกับ ถ้าเกิดอะไรขึ้นมันเป็นเหมือนกับเราไปหาวิ่งไปหาวิบากเองทั้งนั้นเลยอ่ะวิบากอยู่ๆถ้าเราไม่ทำมันก็ไม่มาหาเรานะคะนี่เราวิ่งไปหาวิบากให้มันเกิด แต่ว่ากุศลเราก็ทำไปด้วยนะคะเราก็เลยไม่ค่อยเจออะไรที่ ร้ายนัก แต่ว่ามาตอนนี้ก็รู้แล้วค่ะพอเราเปลี่ยนเราไม่เที่ยว เงินเราก็มี มันไม่เสียหาย แต่งตัวเราก็ไม่ต้องแต่งแล้วความทุกข์ก็ไม่ต้องมีว่าต้องทำโน่นทำนี่ให้มันเหมือนเพื่อนไม่ต้องมาหา พอเรามาทางนี้เราก็ พอเราเปลี่ยนปั๊บชีวิตเราก็เปลี่ยนเลยค่ะ พออยู่มาเปลี่ยนจากการท่องเที่ยวไปอีกที่หนึ่งเราก็อาจจะมา ไปหาหมู่มิตรดีมาค่ายไปเยี่ยมพี่น้องที่ว่ามันคนละบทกันแล้วค่ะ ตอนนั้นตอนนี้ค่ะเรารู้สึกว่ามันก็ เรามาปรับได้แบบนี้เราก็เจอความสุขโดยที่เราไม่ต้องลงทุนมากนะคะโดยไม่ต้องระหวาดระแวงเราก็หาความสุขได้เป็นสุขที่ถาวรนะคิดว่าร่มเย็นไม่มีหวาดระแวงอะไรที่ว่าไม่ต้องกลัวเราไปเจอไปไหนเราก็มีหมู่มิตรก็คอยตักเตือนกันแล้วมีสร้างกุศลก็อะไรที่เราพอทำได้เราก็ทำ เพื่อทำมีมองเห็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านได้เลยก็รู้สึกว่า ไอเราล้างภาพที่เราเที่ยวอ่ะมันมีความสุขแล้วตอนนี้ถ้าไม่งั้นนี่ใกล้ปีใหม่ถ้าเป็นโลกโลกสมัยก่อนนี่ปีใหม่นี่จะไปเที่ยวไหนไปกับใคร นะคะ จะจัดเลี้ยงอะไรที่ไหนโอ้ยมากเรื่องมากเลยตอนนั้นแต่ตอนนี้ก็ ไม่ไปไหน แต่ว่ากลับคิดว่าจะกลับบ้านตอนนี้ก็อยู่ที่ค่ายอยู่ เจอลูกหลานมาแล้วก็เป็นความสุขอีกแบบหนึ่งนะคะเจอพี่น้อง เพราะว่าหลายปีแล้วที่ไม่ได้เจอกันนะคะบางที่ครบเซตอ่ะพูดง่ายๆในลูกหลานในญาติอ่ะไม่มีลูกแต่หลานลูกทางธรรมอ่ะเยอะหลายคน ก็คิดว่าพอเราเปลี่ยนชีวิตออกมาอย่างนี้ มันเป็นความสุขค่ะรู้สึกเบิกบานแจ่มใสดีค่ะก็ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็ขออนุโมทนากับพี่เสิร์ชด้วยนะคะ กิเลสและความโง่ เป็นที่ส่วนบุคคลนะคะของใครของใคร <laughs> ก็นำมาเล่าสู่กันฟังบ้าง ก็ดีค่ะ ท่านต่อไปเชิญ
มาด้วยกับเงินในทุ่ง
พัฒนะคะ
เรา
คุณชัยพัฒน์สะดวกไหมคะเชิญค่ะ
ครับผม
ค่ะ